สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ มาพบกับช่อง นายน้อยนานาสาระเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมา แนะนำนะครับ นี่นะครับ แนะนำการ ทำ เหรียญนะครับ ดำให้กลับมาขาวเหมือนเดิมนะครับ เหรียญดำๆอย่าทิ้งนะครับ เราจะทำยังไงให้ กลับมาขาว ใส ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เราลองมาดูกันเลย เพื่อนๆเดินเข้าไปในครัวเลยครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ทำให้เหรียญดำๆของเรากลับมาขาวใสเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี เกลือนะครับเกลือ มะนาว นะครับ น้ำร้อนนะครับน้ำร้อน นะครับ ขอขยับกล้องนิดนึงนะครับ เรามาดูเลยนะครับว่า ทำยังไงนะครับ เราก็ใส่เกลือนะครับใส่เกลือ ใส่เกลือ ลงในน้ำ ร้อนหรือน้ำอุ่นที่เราเตรียมไว้นะครับ นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนก็ได้นะครับ กะเอานะครับกะเอา เสร็จแล้วก็ ใช้ มะนาวเลยนะครับ ฝานมะนาวลงไปเลย บีบน้ำลงไปเลยนะครับ ผสมกันเลย นะครับมะนาว ช่วงนี้หน้าฝน มะนาวเยอะนะครับหลังบ้าน เยอะเลยนะครับ เรียบร้อย เออลืมบอกนะครับเดี๋ยวอีกอุปกรณ์อีกหนึ่งก็คือฝอยขัดนะครับ ฝอยขัด นะครับ เสร็จแล้ว เราก็คนให้ส่วนผสม เข้ากันนะครับ อ่าคน เสร็จแล้วเราก็นำเหรียญ ของเรานะครับ มา ลงไปแช่เลยครับ เราจะแช่ แช่ทิ้งไว้ นะครับประมาณ สามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราแช่ทิ้งไว้แล้วก็ไปทำ ธุระอย่างอื่นได้เลยนะครับ แล้วก็ แช่ไว้นะครับ แค่นี้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับหลังจากที่ แช่ไว้นะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับ ก็แล้วก็ ไปทำธุระอย่างอื่น อันนี้ผมแช่ไว้ สองชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า เหรียญ ที่เรา นำมาแช่นี่มัน จะดำมากดำน้อยนะครับถ้าดำมากแล้วก็ใช้เวลา นานหน่อยนะครับ ครับแช่ทิ้งไว้ เป็นวันเลยก็ได้นะครับ เรามาดูนะครับ ครับ กลับมา ใสเหมือนเดิมนะครับใช้งานได้ ครับ ก็ อาจจะใช้ นะครับ ฝอยขัด ขัด ช่วยตรงที่ มีคราบดำเยอะๆนะครับ กลับมาใส เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ เหรียญ ห้าบาท เพิ่ง เอามาแช่ ทีหลังนะครับ ก็ กลับมาใสเหมือนเดิม นะครับ ใช้งานได้ ตามปกติ นะครับ ถ้า มันมีคราบดำเยอะเราก็แช่นานหน่อยนะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับแล้วสามารถไปทำธุระอย่างอื่นได้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มี มะนาว ก็ ใช้ น้ำส้มสายชูแทนได้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ยังไงก็ หวังว่า คงจะเป็น ประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เหรียญดำ มีคราบดำ เราเก็บไว้เก็บไว้เยอะๆแล้วเราก็ค่อยมาทำครั้งเดียวนะครับ อย่าทิ้งนะครับเพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้ก็ นำมาฝากเพื่อนๆเพียงแค่นี้ครับ สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรสาระอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆยังไงก็ ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ